Not bad, friend.
It'll go viral.
That was easy.
ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ กับร้าน Goldentermgame บริการเติมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกตั้งมากมาย สามารถเติม ยู ซี เกม PUBG Mobile ราคาถูกไวปลอดภัย สามารถเติมได้ที่เว็บและ Line Goldentermgame มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Goldentermgame เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับทุกคน โอเคครับ ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วครับ เช่นเคยครับ เราเปลี่ยนแนวบ้างนะครับ จาก Ultimate Royale มาลงอีเวนต์บ้างนะครับ จะได้ชิวๆหูสบายตานะครับ เป็นยังไงบ้างครับ เออ แป๊บนึงครับ เดี๋ยวผมขอลุยก่อน อุ้ย มาดิน้อง อุ้ย มันผมลาดได้นะตัวเนี้ย อุ้ย
Remember me
เอ้า
if you want revenge.
กิวใครไม่รู้ ขอรัดก่อน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้า เอ๊ะ
Watch out.
ใครกระโดดลงมาเมื่อกี้ อ้าว เอ้า ยังไงวะเนี่ยตัว
That was easy.
เอ้า ตัวนี้มันไม่เห็นผมเหรอ โหล กระโดดลงมาแบบ วอต ลงมาแบบวอตมาก เขาไม่เห็นผมนะครับ ผมอาจจะไร้สายตา ไร้ตัวตนในสายตาเขา ข้างบนมีคนอีกตัวหนึ่ง ห้องข้างบนเหรอ ข้างหน้าเรานะครับ
Marked a location.
ข้างหน้าเลย ใกล้ชิดรูขุมขนมาก เออ โอ้โห คือแบบจังหวะ
Don't be disheartened.
จังหวะผมไม่ค่อยดีนะ จังหวะเนี้ย ผมว่าเราลงตรงนู้นดีกว่าครับ จิ๊กซอว์ อีเวนต์เก่าไม่ถึง ผมว่าลง โอ้ย มันลงถึงก่อนด้วยว่ะ โอ้ ผมเป็นอาหารฟรีให้ยิงวะเนี่ย อาหารปลา ไม่เห็นว่ะ ทุกคนเป็นไงบ้างครับ ช่วงนี้เข้าหน้าหนาวนะครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับ แต่ว่ายังมีฝนตกเป็นช่วงๆ ผมไม่ค่อยสบายนะครับ ทุกคนเลย คลิปอาจจะลงช้าๆหน่อยนะครับ โอเค มันชาร์จผมแล้ว เราจะทิ่มไง จะทิ่มอีกแล้ว เนี่ย คือเวลาจะทิ่มนะครับ ต้องดูก่อนนะว่าคนที่เราจะทิ่มด้วยเนี่ย เขาเล่นเป็นหรือเปล่า อันนี้คือไม่กล้าไง วิ่งกลับเลย เนี่ย อันนี้แสดงว่าไม่กล้านะ กลัวอันเนี้ย มีอาการนะครับ ถ้ามีอาการแบบนี้เราทิ่มเลยนะครับ ต้องระวังลูกซองว่ะ คือตึกนี้ผมโคตรไม่ชอบปืนเดียวเลย คือปืนลูกซองนะครับ ผม ผู้หญิงไม่โดน
Not bad, friend.
โอเค ดีนะที่ผมมี ยู เอ็ม พี เนี่ย ถ้าไม่ใช่ ยู เอ็ม พี เนี่ยผมน่าจะแตก ขอไม้กวาดหน่อยจ้า ซีซั่นนี้ผมก็ว่าดีนะครับ แต่ว่ามันเจอบอทเยอะไปหน่อยนะครับไอ้ใครมาขับรถผ่านผมวะ คือเขาคิดว่าเขาจะรอดจากผมเหรอ คือผมบอกแค่คำเดียวว่าไม่น่ารอด ไอ้รถคันนี้คือไม่รอดแน่นอนผมบอกเลย แน่
You're brave.
อุ้ย โอ้โห ดูความแม่น ทุกคน คือความแม่นไง ก็คือสโคปใหม่ ผมว่ามันน่า รักนะแต่ว่ามัน
This is an exciting battle.
ทำยาก จริง คือมันมองเห็นยากๆ ถ้ามันยิงใกล้ๆก็คือผมมาได้อยู่ แต่ว่ามันมองยากนะครับ ใครที่อ่าต้องการความไวนะครับ ผมทิ้งความไวไว้ตรงใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ผมเห็นพี่ๆหลายคนต้องการความไวผมมาก แบบมันไม่ไหวแล้ว คือมันต้องได้นะครับ โอเค
I'm recalling it.
ผม ทิ้งละ
Thanks.
อยู่ตรงใต้ description ตรงคอมเมนต์นะครับ ใครเอามาขับ วน อันนี้คือเขาเท่เหรอ อันนี้
Victory belongs to the prepared.
อันนี้คือเหงา อันนี้มันเหงาหรือเปล่าพี่ อันนี้หรือว่าเป็นการล่อวะ มันเป็นการซื้อปะ
Ah,
เป็นการ ล่อ
a new battle.
ล่อผมออกมาปะเนี่ย แล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่แสงเหนือนะครับ ที่ให้ผมยืม ไอ ดี พี่เขามาเล่นนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใช้ ไอ ดี ตัวเองนะครับทุกคน จะเล่น ไอ ดี ตัวเองก็ต่อเมื่อลงแรงนะครับ <laughs> Ultimate Royale นะ ไม่มีคนนะครับ แต่มีรถนะ งงว่ะมันไม่มีแต่รถไม่มีแต่ไม่มี อ้าว นี่ไง สมองผมเริ่มไปแล้ว ผมไม่ค่อยสบายครับทุกคน ผมอาจจะพูดวกๆงงๆนะฮะ วงวนวนวน เออ เฮ้ย หลัง หลัง นี่ไฮไลท์ อันแน่ ตัวนี้มันเล่นเป็นนะ หลังต้นไม้ทำไมเบอร์หนึ่งเขาไม่ยิงวะ
Another enemy down.
แตก เป็นไง ความโหด คือถ้าเขามุมดีกว่านี้หน่อย ผมอาจจะตาย <laughs> มุมเราสวยกว่านะครับ เพื่อนเราก็ปล่อยเขาชุบกัน แต่ว่า เสียง เอ็ม เจ็ด ข้างหน้าเสียงมันเป็น
Please recall me.
เอ็ม เจ็ด หรือว่า เอ เค วะ น่าจะ เอ็ม เจ็ด นะครับ บ้านหน้าผมมีตัว
This is an exciting battle.
โดนดิ เรียบร้อยหนุ่ม โอ้คนเยอะอยู่เนี่ย ยาตาย่าคนเยอะจัดเลย โอ้ย บินอยู่ตัวนึงนะครับ ผมขอปั๊มเลือดก่อน
I'm recalling it.
เล่นไม่ต้องรีบนะครับเล่นแบบมีคนเดียวผมแนะนำนะ
Thanks.
ถ้าเกิดว่าคนคุณอ่ะ เป็นคนที่แบบชอบเดินเดี่ยวผมแนะนำ เล่นไม่ต้องรีบนะครับ ถ้าจังหวะไหนทำได้ก็ทำเลย เนี่ย อย่างเช่นจังหวะเนี้ย ดูดิ ไม่มองผมเลยว่ะ ตัวเนี้ย
Not bad, friend.
Too easy.
โอ้ย หายสองเลยเหรอ คมกริบ โอ้สโคปนี้มันก็น่ารักอยู่นะเนี่ย บ้านนี้ชั้นสองนะครับ จะโดดไหม โดดไปแล้วเหรอ
Fear me.
เอ้ายังไม่โดด แต่ ผมไปเอาบ้านนี้ก่อนดีกว่า อุ้ย
This is an exciting battle.
โอเค น็อก ชั้นล่างสองตัว เล่นไม่ต้องรีบนะครับ เราปั๊มยาได้ มันอยู่ห้องไหน โอ้โห ฝั่งนั้นมีตัวชุบว่ะ มีคนชุบเฉย เอาบ้านนี้เหรอครับ มันจะมีวิธีลงแบบนี้นะครับทุกคน กระโดดตรงนี้แล้วก็หันหน้าเข้าเลย มันรู้ยังวะ เดี๋ยวลองง้างเน็ต อ่ะ ไม่ขยับแสดงว่าไม่รู้นะครับ ถ้ามันรู้มันน่าจะขยับแล้ว อันนี้ไม่รู้
Not bad, friend.
เรียบร้อย หมด มันเป็นวิธีขึ้นบ้านแบบใหม่ครับ ลองไปใช้กันได้นะคุณ วิธีนี้ ปกติเวลาชาร์จผมก็ชาร์จอย่างนี้แหละ ถ้าเจอพวกชอบดักมุมดักมุมเนี่ย สามารถเอาเน็ตเช็คได้เลยนะครับ ว่านขวาสองตัว อุ้ย ตัวนั้น เฮ้ย ตัวนี้มันคุ้นๆนะเนี่ย ไอตัวที่มันเก็บผมนี่ว่า ไหนมาดูหน่อยดิ
Watch out!
ขอเช็คระบบหน่อย เอาจะไปไหนน้อง
This is an exciting battle.
อีกตัวนึง ไอตัวที่มันใส่ชุดอันนั้นอะ ลงมาดิ ลงมา ลงมา ลงไหม ลง ลง อื้อหือ ยึกยัก เรียบร้อย โคตรยึกยักเลยตัวเนี้ย มันจะเอาผมไปอยู่ให้ได้แหละ ถ้าอีเวนต์ผมไม่ง้างเนี่ยนะ ผมว่าผมน่าจะฆ่ามันได้นะ ขับเคลื่อนด้วยความแค้น ไปกันต่อ นี่ใครบอทเลย ไปกันต่อครับ เก็บศพนี้เนี่ยว่ะ ศพนี้ไม่เห็นมีอะไรเลย มีอัคนะครับ เราใช้อัคดีกว่า อัคนี่ก็ถือว่าเป็นปืนที่ดีนะครับ อีกปืนหนึ่งเลย แล้วอันนี้ใครเนี่ย หนึ่ง สอง ชั้นแรกนะครับ กระโดด ตรงนี้ไหม มุมนี้ โอเค โผล่ไหม เออมาดิน็อก
Ah, a new battle.
เออ
This is an exciting battle.
เออ ตัวท้าย ไซก้าก็ยังเป็นลูกซองที่แรงเหมือนเดิมนะครับ ผมลงมากระโดดลงมาเมื่อกี้แม่งตายเลย ดูดิเกาะหายแล้วนะตัวเนี้ย เดี๋ยวตัวนี้ไม่มีเกาะว่ะ ยิงนัดเดียวเลยน็อกเลย มันยังแรงอยู่นะปืนนะดีนะครับของ ของดีนะปืนนี้ ไกลๆมีคนยิงนะครับ อยู่ตรงไหนนะตรงนั้นอะ ดาดฟ้าอุ้ยผมยิงได้นะมุมนี้สวย
This is an exciting battle.
น็อกหนึ่ง
I will see this through.
โอ้โหคูณหกแม่งโคตรนิ่งอะ มันไม่ดีดถึงแบบขั้นคุมไม่ได้แต่เมื่อก่อนมันนิ่งมากนะครับสมัยสองปีที่แล้วนะถ้าที่ผมทำ
Excellent work.
YouTube แรกๆอักมันก็นิ่งแบบนิ่งโคตรๆอะ
Help!
เพื่อนเขายิงอะไร บอท โอ้ยเพิ่งเจอบอทตัวแรกเพื่อนก็ลาดไปเลยเหรอถามจริง ขอบอทสักตัวเถอะเพื่อนจะคิวถึงยี่สิบ แล้วสามตัวเอง
Watch out!
เพื่อนม้าใครนะ เฮ้ยคนนะเนี่ย
Not bad, friend.
อ้าว แล้วทำไมเพื่อนไม่มาตั้งแต่แรกว่ามีคนจะได้มาช่วย ตอนนี้ผมว่าผม top form ทุกคนมีสิทธิ์นะเนี่ยจะได้สามสิบ kill ไม่มีอ่ะไอตัวเมื่อกี้เหมือนเหมือนมาจากบ้านชุบแต่ว่าไม่ได้มา ผมก็นึกว่ามาจากบ้านชุบ เสียงข้างบนครับ อยู่บ้านนี้เลยเหรอตึกนี้อ่ะ อุ๊ย
This is an exciting battle.
เรียบร้อย สวย ฉาดฟ้าตัวนึงครับ มาแล้วจ้าไอ้หนุ่ม
Help!
อุ้ยเอาโอ้โห
Don't give up. Your teammates can still recall you.
ผมนึกว่ามี ตัวเดียวมีตัวซ้ายมาจากไหนวะทำไมเมื่อกี้ไม่ยิงตั้งแต่แรก
Please recall me.
เพื่อนอย่าพึ่งเพื่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งไปเพื่อนชุบก่อน
等等，
เพื่อนเพื่อนไม่เอาไม่เอาเพื่อนเพื่อน
要和我跳支舞吗？
ชุบก่อนเพื่อน เออเพื่อนไปชุบไป ไม่เอาไม่เอาไม่เอาถอยถอย
注意，你正在闯入
ต้องลุ้นแล้วอะจังหวะเนี้ย
我的心动区。
เพื่อนไปชุบเถอะ เราขอโอกาส สวยเพื่อน
I'm recalling a teammate.
ชุบ
Thanks.
โอ้ย โอกาสที่สองครับ ไปไหนแล้ววะตัวเนี้ย เอาขี่ก้อน ขี่ไม่กวาดเลยอะเอามันไปหาเบอร์หนึ่งทุกคน มาดิ มาดิจอดดิ มาดิก็ไม่ไปอ่ะ โอ้มันไม่ยอมจอดด้วยว่ะ มันทำเป็นขับวงขับวนนะ ไม่ยอมจอดผมก็ไปหาถึงที่แล้วครับพี่ อยู่ตรงไหนครับแป๊บนึงนะผมขออนุญาตเก็บก่อน เขายังอยู่ตรงบ้านอันนั้นกันอยู่ครับเขายิงกันเอง ขออนุญาตหาของเฮ้ยโอ้ยกะจะไม่ได้พักกันเลยเหรอ
You're brave.
เจอไซก้าพอดี
Another enemy down.
เอาตายนะ เรียบ เฮ้ยผมโชคดีจัดอะผมเดินมาเจอไซก้าเฉยเลยอะไรวะ
Awesome.
ความโชคร้ายอยู่ในความโชคดี เกือบโดนทิ่มแต่โดนจิ้มซะก่อน ผมก็นึกว่าผมจะตายแล้ว เบอร์หนึ่งเบอร์สองยังให้กำลังใจเราอยู่นะครับแสดงว่าเขาเชื่อใจเรานะ เดี๋ยวผมหาคนอยู่นะครับ หาตี้อะ หาจังหวะจังอ้าวทำไมไม่ยิงตั้งแต่แรกอะ ฮะพอถามหน่อย
Marked a location.
อยู่เมื่อกี้ทำไมไม่ยิง ตัวนั้นมาขาดเม็ดเดียวเองอะ อยากไล่ตามอะ ตามสุดเลยดีไหม ผมอยากเอาตรงนู้นว่ะน่ะ รถส้มมันจอด ไหนอะเขาไปแอบตรงไหนของเขาเนี่ย อุ้ยบ้านนี้ครับ เจอแล้ว
You asked for this.
อุ้ยเป็นงานนะเป็นงานเป็นงาน ไหนอะ
Awesome.
สกงสกิดอะ มาดิอย่าหนี อย่าหนีสกิดแล้วอย่าหนีครับ มา โดนนัดหนึ่งนะไอ้ตัวเนี้ย มันกลัวผมอะทุกคน อย่าหนีนะอย่าหนีนะ อย่าหนีนะเพื่อนตายแล้วเร็ว เจ็บอ่ะเนี่ย มันเจ็บเนตนะเนี่ยตัวเนี้ย มาดิ โอ้วิ่งไวจัด เอ้า โอ้โหดูความหนี เฮ้ยเอ้า โอ้โหอันนี้ดูดูความติ๋มเฮ้ย พี่